ครับมาสรุปเหตุการณ์เมื่อคืนนะฮะพอดีเมื่อวานเกิดเรื่องเยอะมากเลยก็คือ เรารถตกหิมะ2รอบใช่ไหมครับ เราแวะ จะจอดหา ข้อมูลโรงแรม เนื่องจากโรงแรมมันมีพายุหิมะแล้วมัน cancel แล้วเนาะเราก็พยายามหา เสร็จแล้วพอเข้าไปจอดเนี่ยมันไหลทางเราก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะหิมะมันกลบหมด พอลงไปนิดเดียวนิดเดียวอ่ะมันก็จมลงไปเลยอย่างนั้นเลยก็คือ มันไม่มีเหมือนแบบไม่มีไหลทางลงไปเลย เพราะว่าตอนที่ลงไปช่วยกัน ขุดจะขุดหรือจะเข็นเนี่ยมันจมไปครึ่งขาเลยก็คือเหมือนแบบจากถนนแล้วก็ลงไปพื้นดินเลย เพราะฉะนั้นถ้ามาสวีเดนนะครับถ้าจะจอดรถก็ให้แนะนำจอดที่ตัว P เพราะว่าตัว P มันจะเป็นเหมือนถนนที่เขาทำแยกไปข้างๆให้เราจอดมันน่าจะปลอดภัยกว่า ไม่งั้นก็เช่าอย่าลืมเช่ารถ 4 wheel drive มานะ น่าจะสำคัญครับ
สำคัญมาก
ก็ เช่ารถ 4แนะนำให้เช่ารถ 4 wheel drive มานะครับ ถ้าในช่วงหน้าหนาว มันจะได้ไปที่ไหนหลายที่แล้วก็ ไม่ตกหล่มหิมะ เพราะบางที่มันเหมือนจะแข็งแต่มันไม่แข็งนะ และหิมะมันหนามากๆเลยที่ก็ต้องรอหลายคนมาช่วยประมาณ2 ชั่วโมงนะก่อนจะหลุดออกมาได้ แต่ประเด็นก็คือ แม่งโทรไปหาสถานีตำรวจ ตำรวจแม่งไม่รับ2รอบนี่ emergency นะระดับประเทศนะ หมายถึงว่าเบอร์ที่โทรไปแม่งไม่มีใครรับ มีคนช่วยโทรหาดับเพลิง ดับเพลิงแม่งก็ไม่มา เสร็จแล้วโทรหาบริษัทรถโทรหาประกันนะที่แบบ เราทำบริษัทรถมารถเช่าอ่ะ แม่งก็ไม่รับ ดูดิโหดีถ้าไม่ได้คนวัยรุ่นสวีเดนคนหนึ่งนะ ที่เป็นคนผิวสีนะ นี่คงไม่รอดอะเพราะเขาแบบช่วยอยู่ช่วยเป็นชั่วโมงอะ พยายามแบบเอาเราออกมาให้ได้อะไรเงี้ยจนเขาไปเรียกอีกคันหนึ่งมาให้ช่วยเราได้ดึงออก แล้วแม่ก็คอยไปโบกเรียกตลอด ก็มีจอดบ้างไม่จอดบ้างนะครับ แต่ก็นะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลย แต่คือประเด็นก็คือทำไมตำรวจแม่งไม่รับโทรศัพท์วะ <laughs> คือเรื่องนี้ก็เป็นอะไรตายไปทำไงวะเนี่ย แต่อย่างน้อยเนี่ยเมื่อคืนเราก็ได้เห็นแสงเหนือนะฮะ แล้ววันนี้เราก็จะเดินทางต่อไปที่ abisko ที่เขาว่าเห็นแสงเหนือได้ดีที่สุดในสวีเดน เราจะไปดูกันว่าจะเห็นไหมแม่งเห็นยากนะฮะ เจอกัน